อ่านี่ก็ ใช้เถาวัลย์ ร้องรัดไว้ให้ได้ประโยชน์ นะครับ ในส่วนนี้จะ นำยอดเข้าไปเพาะปลูกอีกทีนะครับ อ่ายอดเข้าไปปลูกนะครับ เถาวัลย์ สวยงามนะครับนี่ เถาวัลย์นี่มีประโยชน์นะนี่ บางคน เสาะแสวงหานะนี่ ถ้าอยากได้ก็อยู่แหล่งนี้นะครับเพาะปลูกไว้เอง เกิดใครอยากได้นำไปปลูกประดับ บ้านช่องให้สวยงาม มาเด็ดตัดเอายอดไปชำได้นะครับไม่ห่วงห้ามนะครับ ส่วนนี้ข้าพเจ้าจะนำไปเพาะชำ แดดออกมาส่องสว่าง สดใส เอาไปไหนมาลูก ฮะ ไปไหนมา อ๋อลงรีวิวด้วย มันสาดมาพอดี เออไม่เป็นไรเนาะ เออเพราะลุงจึงรีวิวของลุงนี้ ปกติ พัฒนา พัฒนา ให้ดูสวยงามเราอยู่อาศัยเนาะลูกเนาะ เราต้องช่วยกันพัฒนาไม่ให้รกรุงรัง เห็นไหม พัฒนาก็เปล่งใสนะอย่าว่าให้ลุงนะ ลุงเพลลุงดึงฮันนี่เนะ มันเราทำให้มันได้สวยงาม โอ้เลขรถนี่งามนะนี่ โอ้เหมาะนี่มี แมงกะตุนด้วย <laughs> เพิ่งเห็นมันมันมีกระตัวการ์ตูนมันติดลุงตู่ด้วยนะ ว่าโทษไม่ธรรมดานะ เออมันมีลุงตู่ด้วยนี่ดูเอาเองนะครับ รถอะไรมีลุงตู่ด้วย ไอดอลลุงตู่มั่งนี่นะ